เชิญครับ
สวัสดีพี่น้องผู้เข้ารับการฝึกอบรมที่รักทุกท่านครับ ในเช้าวันนี้เห็นใบหน้าของทุกท่านมีรอยยิ้มทางคณะวิทยากร ก็รู้สึกดีใจและก็ชื่นชมทุกท่าน ขอให้ทุกท่านนั้นได้รักษามาตรฐานของการฝึกอบรมไว้ในวันต่อๆไปสำหรับเมื่อคืนนี้ทางคณะวิทยากรได้มอบหมายงานให้พวกเราไปปฏิบัติในช่วงเลิกจากเวลาฝึกอบรมในที่พักของทุกๆท่าน จากการติดตามได้พบว่าทุกท่านนั้นได้ให้ความร่วมไม้ร่วมมือในหมู่คณะของตัวเองได้เป็นอย่างดี แต่อาจจะมีบางส่วนนะครับที่ยังมีการทำงานล่วงเลยเวลาพักผ่อนด้วยความเป็นห่วงเป็นใยของคณะวิทยากร จึงได้มอบหมายให้สายตรวจออกไปตรวจเยี่ยมท่าน ไปตรวจที่พักหลับนอน ไปตรวจครัวสุขาภิบาล และก็สถานที่เราใช้ร่วมกัน ผลปรากฏตามคำที่สายตรวจแต่ละสายออกมารายงาน ขอขอบคุณผู้เข้ารับการอบรมทุกคนที่ได้ปฏิบัติตามคำแนะนำที่สายตรวจได้แนะนำไป พี่น้องผู้เข้ารับการฝึกอบรมครับในการที่เรามาอยู่ร่วมกันนั้น อาศัยแต่เฉพาะความมีระเบียบวินัย ความมีน้ำใจ ความสามัคคียังไม่พอ วันนี้ผมจึงอยากจะฝากข้อคิดหลักการดำเนินชีวิตอีกหนึ่งข้อให้กับพวกเรา มีนกอยู่สองชนิดสองประเภท ชนิดที่หนึ่งคือนกกระสา พวกเราจะรู้จะเห็นแล้วว่านกกระสานั้นมีผิวมีขนสีขาว เมื่อโดนประกายแดดจะทำให้เกิดความแวววาว ซึ่งทำให้พวกเรานั้นอยากมองอยากเห็นเวลาที่นกกระสาเยื้องย่าง ทุกท่านเชื่อไหมครับว่านกกระสานั้นเห็นค่าชีวิตสัตว์เล็กสัตว์น้อยจิกกินเพื่อเป็นอาหารในแต่ละวัน มีนกอีกชนิดหนึ่งคือนกแร้ง ทุกท่านจะรู้ดีว่านกแร้งนั้น ผิว ดูมอมแมม รูปร่างหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัว มีหนำซ้ำยังมีกลิ่นสาบเหม็น ซึ่งไม่น่า มองไม่น่าเห็นสำหรับพวกเรา แต่ชั่วชีวิตของนกแร้งนั้น ตัวเขาเองไม่เคยไปเข่นฆ่าชีวิตไม่เคยไปเบียดเบียนใครเลย นอกจากกินซากศพซากสิ่งมีชีวิตที่ตายไปแล้ว นั่นคือคุณค่าของเขา เปรียบกับชีวิตของพวกเรา การเป็นมนุษย์นะครับ คุณค่าของการเป็นมนุษย์ไม่ได้อยู่ที่เปลือกนอกเพียงเท่านั้น แต่อยู่ที่จิตใจของพวกเรานะครับ ดังนั้นให้พวกเราได้ไปสร้างความตระหนัก ให้กับลูกเสือในกองลูกเสือของท่าน ให้นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ขออวยพร ให้พวกเรามีความสุขตลอดระยะเวลาที่อยู่ในค่ายนี้ วันนี้ขอพบปะกับพวกเราไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ